ปราศจากทุกข์ ปราศจากภัย และมีความสุขความสำเร็จ ในสิ่งอันพึงปรารถนาตลอดศกหน้านี้และตลอดไป
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานบัตรพระราชทานพรปีใหม่ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แก่ปวงชนชาวไทย ด้านหน้าของบัตรพระราชทานพรปีใหม่ มีตราประจำพระราชวงศ์จักรีอยู่กึ่งกลาง ด้านล่างมีตราพระปรมาภิไธยวปร และตราพระนามาภิไธยสธเมื่อเปิดบัตรพระราชทานพร ด้านขวามีตราพระบรมราชจักรีวงศ์อยู่ตรงกลาง และพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงฉลองพระองค์ชุดสูทสากล ทรงฉายคู่กับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในชุดไทยจิตรลดา ส่วนด้านมุมบนซ้ายมีพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงฉายคู่กับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยทั้งสองพระองค์ทรงแย้มพระสวนและโบกพระหัตถ์ ส่วนด้านซ้ายของบัตรพระราชทานพรมีข้อความว่า พระราชทานพรปีใหม่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พร้อมกับทรงลงพระปรมาภิไธยและพระนามาภิไธย